ในการฝึกอ่านออกเสียง ประสิทธิภาพในการอ่านออกเสียงขึ้นอยู่กับปัจจัยพื้นฐานที่สำคัญหลายประการดังนี้ 1. ฝึกใช้สายตา โดยใช้สายตา วาดตามข้อมูลแต่ละช่วงจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง จากคำต้นไปยังคำท้ายวรรคเพื่อรับทราบข้อมูลที่จะอ่านอย่างมีสมาธิ 2. ฝึกใช้เสียง เสียงต้องชัดเจนแจ่มใสไพเราะมีน้ำหนักดังพอประมาณให้ยินทั่วถึงการใช้เสียงหนักเบาเพื่อให้เน้นความสำคัญของข้อความให้สอดคล้องกับเนื้อเรื่อง 3. ฝึกการอ่านคือการใช้อารมณ์ ควรศึกษาบทล่วงหน้าให้เข้าใจเพื่อฝึกอ่านสอดคล้องสอดแทรกอารมณ์ให้เหมาะสมกับ